สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทน Mask Rider Review นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Light Watch ของ Mask Rider GO นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ Light Watch ชิ้นนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อมือสองอยู่นะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของ Light Watch นะครับ ตรงนี้สามารถแยกออกได้นะ มันสามารถแยกออกด้านซ้ายกับด้านขวาด้วยนะครับเป็นชิ้นอย่างนี้ เมื่อแยกออกก็จะไม่มีเสียงนะครับ มันไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะ ครับก็บิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลย ปุ่มกดมีตรงไหนบ้างก็มีตรงนี้ปุ่มเดียวนะครับ ด้านหลังก็เป็นโค้ดนะครับ ผลิตปี 2018 นะครับ ตัวนี้ก็เสียบด้านซ้ายตัวนี้ก็เสียบด้านขวานะครับ ฝาถ่านอยู่ตรงนี้นะครับใส่ถ่าน2ก้อนนะครับเป็นถ่านกระดุมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อย เป็น DX ที่ใส่ถ่านแค่2ก้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไฟเนาะ มีแต่เสียงแต่เสียงเขาดังดีกว่าพวก Light Watch DX ทั่วไปนะ นี่นะครับ2ก้อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ครับผมก็กดปุ่มตรงนี้ก็มีแค่2เสียงนะลำโพงเขาอยู่ตรงนี้นะ ช่องลำโพงค่อนข้างใหญ่นะแต่น้ำหนักเขาจะเบากว่า Light Watch ทั่วไปนะครับส่วนฝั่งนี้ไม่มีระบบนะครับ ไม่มีระบบอะไรเลยไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับแค่อาจจะเป็นโค้ดนะครับ เพื่อเข้าไป เรียกเสียงจากเข็มขัดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็แปลงร่างกันนะครับอ้อแป๊บหนึ่งผมมีตัวนี้มาด้วยเป็นร่างหลักของเขานะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ไปใส่ด้านขวาบ้างซ้ายบ้างสลับกันเล่นดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เมื่อติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะครับ โอเค ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ครับผมก็ ลูกเล่นก็ออกมาจากเสียงนี้หมดเลยนะ ยกเว้นเสียง standby อย่างเดียวนะครับ เสียง standby เขาเปลี่ยนไปนะจาก GO ธรรมดานะครับ ตรงนี้เป็นดนตรีค่อนข้างจะแบบ เพราะกว่านะ แบบคล้ายๆแรปๆนิดนึงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลอง ไปแปลงร่างกันอีกสักครั้งนะครับ โอเคครับ ท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมอธิบายวิธีเล่นนะครับ ก็ดึงออกมานะครับ ก็กด1ครั้ง เพื่อให้เรียกชื่อนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย เมื่อเสียบเข้าไปนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ หมุนนะครับ ก็เป็นแปลงร่างนะครับ ถ้าใช้ท่าไม้ตายก็กด ก็เหมือนกับไลท์วอททั่วไปเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดู รีวิวเจ้าตัวนี้เต็มๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองกับ GO ร่างหลักนะครับ กับตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองคู่นี้ก่อนนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนตามตัวนี้นะครับ ครับผมก็ข้อแตกต่างนะครับเมื่อเสียบตัวนี้เข้าไปน่ะจังหวะหมุนน่ะมันปกติมันจะมีเสียงระฆังนะครับ มันจะไม่ออกมานะครับเมื่อใส่ตัวนี้นะครับ โอเคครับถ้าไม่ตายนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว ลองตัวนี้นะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับลองดูใหม่นะใส่ร่างหลักก่อนดีกว่า ช่วงหมุนเมื่อกี้มันจะมีเสียงระฆังนะครับซึ่งตัวนี้จะไม่มีเสียงระฆังนะแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า next เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวลองใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองเอา GO2 มาฝั่งนี้นะครับ อ๋อถ้าเสียบหลังก็เป็นเสียงนี้นะโอเคลองดูครับ โอเคถ้าไม่ตายนะครับ อ่ะเหลือตัวนี้แล้ว เดี๋ยวตัวนี้ลองเอามาใส่ฝั่งนี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันไม่มีเสียงนะครับตัวนี้ โอเคครับ ถ้าไม่ตายนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะ ครับผมก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลางตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 250 ถึง 300 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะกับลูกเล่นที่สามารถเรียกเสียงโหมด standby เพิ่มออกมานะครับ ก็ อะไรก็ไม่มีนะอ๋ออะไรมีนะ บางครั้งเขาขายแบบข้างเดียวนะครับ ข้างเดียวก็เหมือนสมมุติว่าฝาหายอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่นะครับเขาก็ขายกันอยู่นะ ก็ข้างเดียวก็น่าจะอยู่สัก100 กว่าบาทนะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ส่วนตัวนี้ ก็อยู่ประมาณ 200 แล้ว เดี๋ยวนี้เริ่มลงเยอะเลยตัวนี้ ตอนแรกๆโคตรแพง โอเคครับ งั้นวันนี้ก็อย่าลืมถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เช่นเคยครับ ก่อนจากกันไปก็เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ